พระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยอย่าให้ใกล้กับราหู
ค่ะ
มันจะมีโรคทางสายตา
อื
นะคะ
ม
อย่าง นางเอกที่แสนสวยของเราอ่ะ หนูคงจะไม่รู้จักมั้งนานมากเพชราชาวราช
รู้จักค่ะ ค่ะ
ดวงชะตาท่านนั้นเป็นดวงครูจริงๆนะคะที่แบบโอ้ยครูได้มีบุญที่ได้เห็นดวงชะตาท่านเนี่ย
อืม
คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์เสียหายนะคะในดวงชะตาของท่านนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่แบบต้องยกเป็นดวงครู
อืม คำว่าเสียหายคือ
ร่วมกับราหูและอยู่ในเรือนของราหู
อยู่ร่วมกับราหู โอ้โฮ
นะคะ คือ double เลยคือเสียทั้งสองข้าง
โอ
เนี่ยเสียทั้งสองข้างใช่ไหมคะแต่สมมติว่าอาทิตย์ร่วมราหู
้ ค่ะ อืม
องค์เดียวอย่างนี้หรือพระจันทร์ยังดีอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะบกพร่องเพียงตาข้างเดียว
อืม
นะคะก็ผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวาอะไรแบบนี้ก็ไปประเมินอีกทีหนึ่งแต่ถ้าบอกว่า
ค่ะ
ทั้งพระอาทิตย์ทั้งพระจันทร์สัมพันธ์ถึงราหู
อื
นะคะ
ม
ก็คือดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนราหูหรือพระจันทร์ร่วมกับราหูอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะคือจะเสียทั้งสองข้าง
อืม
โอกาสโรคทางในตาหรือสายตาจะเกิดขึ้นอย่างคิดไม่ถึงเลยแหละเพราะราหูมันเป็นตัวทำลาย
อืม ค่ะ
ของการมองเห็นโดยเฉพาะ
อืม